สวัสดีมิตรรักแฟนผีทุกคนกลับมาเจอกับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนเหมือนเดิมครับกลับมาเจอกันช่วงเช้าแบบนี้เป็นวันที่สองแล้วพี่อ้นก็ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาให้ทุกคนที่ติดตามกันเช่นเคยซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ เริ่มกันที่โอเลกุน่าโซชากุนซือใหญ่ของทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์แรกได้แจ้งทางสโมสรเรื่องการต่อสัญญากับนักเตะตัวหลักของทีม ห้า คน หลังจากมีแนวโน้มว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จะไม่มีการซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาเพิ่มเติมตามรายงานข่าวจาก Sky Sports โดยทาง Sky Sports ระบุว่าน้าลูกอมยังต้องการให้สโมสรตบรางวัลให้กับผู้เล่นตัวหลักที่ทำผลงานได้ดีเมื่อซีซั่นที่แล้วด้วยการขยายสัญญาออกไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะซึ่งนักเตะทั้ง ห้า คนที่น้าลูกอมต้องการให้ทางสโมสรต่อสัญญาใหม่นั้นได้แก่แฮร์รี่แม็กควายลุคชอ มาคัสแรดฟอร์ด บรูโน่ เฟร์นันเดส และพอล ป็อกบาซึ่งในรายของป็อกบานั้นกำลังอยู่ในช่วงปีสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันด้วยครับ ถัดมาก็ยังเป็นกรณีต่อเนื่องของพอล ป็อกบาตามรายงานข่าวจาก The Atlantic ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเสนอเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดออกไปอีก ห้า ปี โดยทางสโมสรพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยของป็อกบาจาก สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็น สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งจะส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะที่รับค่าจ้างมากที่สุดในสโมสรแทนที่ของดาบิด เดเคอาร์ นายทวารทีมชาติสเปนที่ได้รับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทันที อย่างไรก็ตามกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสก็ยังนิ่งและยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอล่าสุดและตามรายงานข่าวยังระบุว่าป็อกบาจะใช้เวลาในการประเมินออปชั่นของตัวเองก่อนแถมเจ้าตัวยังไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยหลังจากก่อนหน้านี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยให้ป็อกบาสูงถึงสัปดาห์ละ ห้าแสน ปอนด์เลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็นคำแนะนำการเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จากริโอเฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในมุมมองของเจ้าตัวนั้นถ้าเป็นไปได้แมนยูก็ควรจะดึงซาอูนิเกสมาร่วมทีมเพราะซาอูนั้นมีค่าตัวที่ไม่แพงเลยสำหรับนักเตะที่มีประสบการณ์แม้ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูจะเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อได้ทั้งเจดอนซานโชและราฟาเอลวารานมาร่วมทีมซึ่งที่ผ่านมาโอเลกุน่าโซชาก็ให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ว่าอาจจะไม่เสริมใครเข้ามาอีกแล้วแต่เฟอร์ดินานด์ไม่ได้คิดแบบนั้นและให้เหตุผลว่า ถ้ามีนักเตะที่เหมาะสมและมีราคาที่สมเหตุสมผลแล้วโอเล่ก็จะพยายามคว้าตัวเขามาร่วมทีมแน่ๆปัญหาก็คือมันมีนักเตะคนไหนที่เข้าข่ายและน่าจะเหมาะกับทีมบ้างผมคิดว่าซาอูน่าจะเหมาะกับทีมอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อสองปีก่อนค่าตัวของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์แต่ตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับสมัยนี้ถือเป็นราคาที่ดีเลยกับนักเตะแบบเขาที่มีประสบการณ์ในการเล่นแชมเปี้ยนลีกมาแล้วผมเป็นแฟนตัวยงของเขาถ้าคุณสามารถเอาเขามาร่วมทีมได้ในตลาดซื้อขายนี้แล้วแล้วก็ผมก็คิดว่าคุณควรจะเอาเขามาร่วมทีม และมาปิดท้ายกันที่รายงานข่าวจาก The Times สื่อชื่อดังของอังกฤษว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปล่อยนักเตะออกจากทีมไปอีกกลุ่มใหญ่และข่าวนี้คาดว่าจะมีถึงหกคนที่ต้องออกจากทีมไปก่อนตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงหลังจากในช่วงที่ผ่านมาแมนยูเสริมทัพดึงนักเตะใหม่เข้ามาแล้วสามคนคือเจดอนซานโชทอมฮีตันและราฟาเอลวารานรวมไปถึงในทีมก็ยังมีนักเตะตัวหลักจากปีก่อนอยู่กันครบซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวทำให้โอเลกุน่าโซชากุนซือใหญ่ของทีมอาจจะต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมไปบ้างเพื่อลดขนาดของทีมรวมไปถึงหารายได้เข้าสู่สโมสรนอกจากอันเดรสเปเรราที่ตกลงย้ายไปฟาเมงโกในรูปแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็คาดการณ์กันว่าหกคนที่จะถูกปล่อยออกจากทีมก็มีทั้งเจสซี่ลินการ์ดที่เวสต์แฮมสนใจส่วนทางฝั่งของอามัดตาเร่ก็มีข่าวว่าหลายทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจยืมตัวรวมถึงอยากซื้อขาดไปร่วมทีมแต่คาดกันว่าแมนยูน่าจะปล่อยแค่ยืมตัวเท่านั้นเช่นเดียวกับโชล่าชอเรทิเร่แอนโทนีอีแลงกาและเทเดนเมนจี้ที่อาจจะปล่อยยืมตัวเพื่อไปหาประสบการณ์ต่อไปส่วนอีกคนคือเจมส์การ์ดเนอร์ที่จะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าและอาจจะย้ายแบบถาวรไปเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เด็กผีมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยและที่สำคัญเลยฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ